ตกลง
โทรไปบอกครับครับครับเดี๋ยวผมโทรกลับมาแล้วก็ไม่โทร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับพบกันทุกวันเสาร์กับเวลาดีๆ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ รายการเงินทองในอสังหาครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้พลาดไม่ได้นะครับ ในแต่ละช่วงและก็เนื้อหาดีเช่นเคยนะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับเทรนดีไซน์อย่างที่เราได้พูดคุยเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วครับว่าวันนี้จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของรีสอร์ทเรื่องของโรงแรม หรืออาคารสถานที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่ทำธุรกิจ และทำยังไงถึงจะสวยงามนะครับ แน่นอนครับ วันนี้ริมน้ำเรามาดูว่าหลากหลายจุดรวมถึงประเทศไทยมีจุดเด่นยังไงบ้าง และช่วงที่ 2 ครับ เคล็ดลับ CEO ครับ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ ใกล้ๆนี้จะมีงานใหญ่นะครับ งานสถาปนิก 57 นะครับ ที่เมืองทองธานีพลาดไม่ได้งานนี้เป็นงานใหญ่นะครับ หลายคนที่จะทำบ้านปรับบ้าน แล้วก็จะแต่งบ้านรายการนี้เป็นแหล่งรวมของผลิตภัณฑ์ดีๆเลย วันนี้เรามีกลุ่มสุขภัณฑ์เซ็นเตอร์นะครับ บริษัทซันเทนตี้ที่จะเข้ามาให้เกียรติเรา และก็บริษัทเพิ่มสินสตีลเวิร์กนะครับ รวมถึงบริษัทวิลสันอาร์ตนะครับ ซึ่งลามิเนตสวยๆ ที่นี่มีให้เลือกชมเยอะนะครับ ช่วงสุดท้ายครับ เคล็ดลับความสำเร็จ ปัญหาเรื่องการฉาบเป็นคลื่น ผมเชื่อว่าเจอกันหลายโครงการ เจอกันหลายบ้านหลายหลังแน่ๆนะครับ หรืองานระบบมีปัญหา เราต้องไปพบกันช่วงสุดท้ายนะครับ และช่วงสุดท้ายเราก็แจกหนังสือเดี๋ยวติดตามได้นะครับ หนังสือแต่ละอย่างที่จะแจกช่วงลงซ้ายมีอะไรบ้างนะครับ พลาดไม่ได้กับทุกสายสดๆที่โทรกันเข้ามานะครับ เอาละครับ ไปพบกันช่วงแรกเลยดีกว่าแม่คุณเกียรติชัยวันนี้หน้าตาดูดีจริง
ครับ
ๆ
ครับ
ไปทำอะไรมาครับ
เซ็ตผมหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้โห
แปลกตาแปลกตา
แม่จริง ๆแล้วคุณไปไหนมาไหนนี่ทรงผมนี่ใช้ได้เลยนะ
ครับ
ครับเป็น
เซตเองเซตเองไม่ได้ครับต้องให้ร้านเขาเซ็ต
โอ้โห
ครับ
ไม่ธรรมดาก็ดูเนี้ยบตลอดก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เป็นบุคลิกของเรานะคุณดีประสิทธิ์วันนี้เป็นไงเห็นตัดผมทรงใหม่
ครับ
ใช่ครับ
นะครับหน้าตาดูเด็กลงขึ้นอีกประมาณ15 ปี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูดีขึ้นดูดีขึ้นนะครับแม่วันนี้เห็นบอกว่าครั้งที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องบ้านมากมาย
ครับผม
นะ เราบอกว่าเริ่มเบื่อแล้วเรามาดูตอนนี้ดีกว่าว่าสถาปัตยกรรมที่หลากหลายรูปแบบ
เบื่อ ครับผม
ที่อยู่ริมทะเล
ครับ
ครับ
มันจะเป็นพวกกลุ่มอะไรบ้างบ้านรีสอร์ทหรือเป็นอะไรครับยังไงครับ
อ่ากลุ่มสถาปัตยกรรมริมทะเลเนี่ยส่วนใหญ่ต้องนึกถึงการที่เรามาผ่อนคลายคือมาเที่ยว
ครับ มาเที่ยว
มาพักผ่อน
ครับ
ดังนั้นสไตล์สถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสไตล์รีสอร์ทซะส่วนใหญ่
อ๋อรับลม
รับลมสไตล์รีสอร์ท
ใช่ไหมครับบ้านพักตากอากาศ
ใช่ครับบ้านพักต่างอากาศ
ก็จริงๆมันเป็นเรื่องที่แปลกนะคนหลายคนคู่รักหนุ่มสาว
ครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไปป่านะทำไมต้องไปริมทะเลมันโรแมนติกหรือยังไงผมไม่เข้าใจอยู่ผมเป็นคนสัมผัสกับอารมณ์ตรงนี้ได้ยากหน่อยมันเป็นยังไงครับ
ผมว่าถ้าเทียบกับภูเขาแล้วมันจะมีความเหนื่อยลำบาก
อืม อ๋อ
เนินสูงชัน
ก็แต่เขาบอกว่าเมื่อมีความลำบากก็จะรักกันมากขึ้นหรือไม่ก็เลิกกันเลย
<laughs> ครับ
มันจะหนักไปทางไหนครับ
อ่า
มันต้องรักกันสิพอลำบากเอ้ยมันจะช่วยกัน
ครับ
ใช่ไหมแม่ไปเขาน่าจะดีกว่าเปล่า
อืมก็แล้วแต่ว่าแต่ละบุคคลว่าเขาชอบแบบไหน
แต่ส่วนใหญ่ทะเลมันก็จะสวยงามใช่ไหมครับก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ครับ
ประเทศไทยเห็นบอกว่ามีหลายหลายพื้นที่นะที่ทะเลสวยงามก็มีเยอะนะ
เยอะครับ
เราไม่ต้องไปพูดถึงตอนสึนามินะครับเราพูดถึงตอนหลายๆจุด
ครับ
มีทะเลอะไรที่สวยงามฮะคุณดิวสิทธิ์นึกออกไหม
เกาะล้าน
เกาะล้านสวย
เกาะเสม็ดครับ
เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดเกาะสมุย
เกาะสมุย แล้วก็มีอะไรที่พังงานนี่เขาเรียกเกาะอะไรนะเกาะพะงัน เฮ้ยไม่ใช่นี่อันนี้เกาะพะงันนี่มันสุราษฎร์นี่สมัยนะใช่ไหมครับ
หาดป่าตองอะไรด้วยครับ
ป่าตองที่ภูเก็ตใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับป่าตอง
อ๋อมันก็มีหลายที่นะของเมืองไทยก็สวยงามหลายที่อ่ะวันนี้เห็นบอกว่ามีทะเลหลายๆที่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยมีต่างประเทศด้วย
หลายที่ครับ ครับครับ
ที่ไหนบ้าง
วันนี้ที่ผมคัดมาก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวริมทะเล
ครับ อ่า
ที่ถือว่ายอดฮิตของโลก
อ๋อติดอันดับโลก
ติดอันดับโลกครับผม
มาที่ไหนบ้างครับฮาวาย ไม่ใช่
ก็ถ้าพูดถึงอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งอ่ะ
ก่อนก็คือมาลดีฟ
โอ้โหอันนี้เขาเรียกแดนสวรรค์ของคนมีกระตังนะ
แดนสวรรค์ ที่
คนไม่มีกระตังไปไม่ได้นะ
ที่จริงผมก็เคยได้ยินติดหูมาแต่เด็กแล้วว่าเวลาจะไปฮันนีมูนกันไปมาลดีฟ
ครับครับ นะต้องไปมาลดีฟมาเขาเรียกเป็นดินแดนแห่งความสุขมันจะมีความหลังที่อยู่ในความทรงจำ
ไหม ครับ
อย่างมากมายอยู่ประเทศอะไรอ่ะมาลดีฟ
ก็คือประเทศมาลดีฟครับ
ประเทศมาลดีฟเลยนะ
ครับ
คือเกาะมาลดีฟนี่เอง
ใช่
ใช่ครับผม
หลายคนบางทีคือบอกไปที่นี่ปุ๊บไม่รู้จักลืมเลย
ครับ
ไม่หลงลืม
ก็คือเป็นประเทศเล็กๆห่างจากศรีลังกาประมาณ700กิโลเมตร
ครับ อืมก็อยู่ทางเอเชียใต้
ครับ
ศรีลังกาใช่ไหมครับ
อยู่ในมหาสมุทรอินเดีย
อ่าเอเชียใต้
ไม่ไกลจากประเทศไทยใช่ไหม
ครับ คือใช่ใช่ครับผมคือนั่งเครื่องบินไป4 ชั่วโมงใช่ไหมครับคุณดีประสิทธิ์
นิดเดียว
นิดเดียวสี่โมง
นิดเดียวครับ
นิดเดียว
ใช่ใช่
ครับ
4 ชั่วโมง
ครับคือประเทศของเขาจะมีหมู่เกาะประมาณ1,200เกาะ
โอ้เยอะนะเหมือนฟิลิปปินส์นะ
เยอะมากแต่ว่าที่อยู่อาศัยจริงๆมีประมาณ200กว่าเกาะ
ที่เหลือล่ะ
ที่เหลือก็คืออยู่ไม่ได้ฮะมันเป็นหน้าผาเป็นอะไรเงี้ย
โอ้นะ
อีกอย่างที่น่า
อันตราย
นั่น
ไปเนี่ยครับเพราะว่า
ครับ
ครับ
มันหรือว่าได้ข่าวมาว่าใกล้จะจมแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
อ๋อ
<laughs> เหมือน
คุณไปได้ยินข่าวมาจากไหนก็จะจมเนี่ย
อ่าเหมือนว่าจะเป็นจากเกาะเนี่ยจะเป็นน้ำแล้วไอ้ที่ส่วนที่เป็นเกาะบาง
อ๋อน้ำมันทะเลมันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมครับ
จะขึ้น ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่เราก็ต้องรีบไป
คือประเทศ
<laughs> เออ
คือประเทศของเขาครับพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลของเขาอะที่สูงที่สุดก็คือสูงกว่าระดับน้ำทะเลแค่2 เมตรครึ่งครับ
อันนั้นคือสูงกว่าระดับน้ำทะเล2 เมตรครึ่ง
ก็คือครับ
ใช่ครับ
แล้วประเทศไทยจะเหลืออะไรล่ะครับเนี่ยกรุงเทพต่ำกว่าระดับน้ำทะเลจะไปเหลืออะไรเนี่ย
คือ ใช่ครับก็คือประเทศของเขาเป็นเกาะเกาะที่มันเกิดจากซากปะการังที่มันทับถมกันนะฮะ
ครับ อืมก็เลยงอกขึ้นมาเป็นที่ดินก็เลยเป็นเกาะมาลดีฟที่สวยงามใช่ไหมครับนั่นคืออันแรก
ใช่ใช่ครับผม ครับ
สวยงามมาลดีฟอันที่สองนะครับ
ครับ คือเนื่องจากว่าของเขาเป็นเกาะทำให้
อืม
การมาเที่ยวธรรมชาติเนี่ยมันจะเข้าถึงกว่าไปเที่ยวต่างประเทศอื่นๆที่ว่าบางทีจะมีแค่ทะเลสาบก็คือว่าไม่มีสิ่งที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างชัดเจน
อ๋อ
ไม่มีอย่างอื่นเช่นป่าเช่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วจะกินอะไรครับ
กินอะไร
กินแต่ปลาหรือเปล่า
ไม่คุณบอกมันไม่มีป่ามันก็ต้องมีร้านค้ามีอะไรด้วยสิ
ครับ
ถูกไหม
ครับก็คือในส่วนนั้นจะมีภัตตาคารที่เขา
เออมันต้องมี
สร้าง สร้าง
มันต้องมีไม่จะกินอะไรผมก็ยังสงสัยนั่งนึกเออมีแต่ธรรมชาติแล้วมันจะกินอะไรล่ะ
ครับก็คือในตัวโครงการของเขาครับคือจะมีทั้งโรงแรม
โอเคมันมีสถาน
ระดับ 5 ดาว
เขาเรียกว่าสถานอำนวยความสะดวกสถานที่อำนวยความสะดวกก็มีมากมาย
ใช่ครับผมจะมีทั้งโรงแรม
นะครับ
ระดับ5ดาว
อะโอเคนั่นคือมาลดีฟ
มาลดีฟ
นะครับมาผ่านไป
ครับ
นั่นคือดินแดนที่คนรวยจะไปกันได้
ครับ
แล้วคนจนๆไปได้ไหมที่นั่น
มาลดีฟผม
แพงไหมที่นั่นอ่ะ
ถือว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าค่าครองชีพก็ใกล้เคียงกับภูเก็ตบ้านเรา
คุณรู้ได้ไงเคยไปแล้วเหรอ
ก็คือศึกษาดูจาก
น่ดูจากอินเทอร์เน็ตเต็ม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 จะไปแล้วนะโอเคก็เป็นที่หนึ่งที่ไปเที่ยวได้ดีนะครับอ่ะ
อินเทอร์เน็ตครับ ครับผม ครับ
ต่อไปครับที่ที่สอง
อ่า อันดับสองก็คือประเทศไทยเรา
ว้าว
สถานที่ติดอันดับโลกด้วยเหมือนกันนะครับผม
ติดอันดับโลกนี่อันดับสองเลยเหรอ
อันดับสองครับ
โอ้โหอันนี้ไม่ธรรมดานะที่ไหนครับ
ครับ ที่ภูเก็ตนะครับ
ภูเก็ต
ครับก็คือชื่อโครงการว่าบันยันทรี
อ๋อบัญญันทรี
ครับ
ชื่อโครงการนี้ดังนะบัญญันทรี
ครับชื่อ
มีรูปมาปะ
มีครับ
มีรูปมานะเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวขอดู
เราต้องชมรูปกันว่ามันสวยขนาดไหน
ครับ
ครับ
นะครับ
ชื่อแปลกนะครับอาจารย์บันยันที
ชื่อเออชื่อแปลกชื่อแปลก
บันย่อมาจากหน้าบันหรือเปล่า ยันค้ำยันทีมีสามชั้นหลังคาผมเห็นโครงสร้างสถาปัตยกรรมหลังคามันสามชั้นซ้อน
เออเออนั่นน่ะสิ เออ แม่คุณช่างคิดจริงๆเลยบัญญันทรีก็คือมีสามชั้นแล้วอยู่ตามหน้าผานะเขาคงไม่ได้คิดอย่างนั้น
คิดได้
ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยครับ
มั้ง คงไม่ได้คิดอย่างนั้นมั้งครับแต่มันเป็นชื่อที่ทำให้คนจำได้ง่ายอ่ะ
ครับผม ครับ
บัญญันทรี
ผมว่าอ่าส ตรงที่ภูเก็ตเนี่ยที่ติดอันดับเนี่ยเพราะว่าสิ่งแวดล้อมของเขาก็คือมันมีทั้งป่าภูเขาแล้วประกอบกับพื้นที่เกาะฮะ
ครับ
ก็คือเกาะของเขาจะมีทะเลสาบล้อมรอบและมีหาด